เรารู้จักรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดไม่ต้องไปหวังลมๆแล้งๆเพราะว่าตอนนี้เราทำอะไรก็ไม่ได้เพราะโคมันไล่ขวิด เจริญสุขท่านสาธุชนพี่น้องทั้งหลายตอนนี้โคกำลังไล่ขวิดชาวโลกนะมันมีผลกระทบกระเทือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปถึงเรื่องเศรษฐกิจคำว่าเศรษฐกิจขอให้เข้าใจว่าแปลว่าประหยัดนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ประหยัดเข้าไว้อย่าจ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยอยู่บ้านก็ดีแล้วก็ให้อยู่บ้านไม่ไปไหนก็บริโภคแต่พอประมาณเรียกว่ามัธยัสถ์ก็ดีไม่ต้องไป ยุ่งกับใครหรอกอยู่แต่บ้านอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนกับญาติพี่น้องกับลูกหลานสร้างความเป็นมิตรกับลูกหลานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอันนี้จะเป็นดีที่สุดจ่ายน้อยบริโภคน้อยแต่ไม่ได้หมายความว่ากินน้อยจนผอมเรารู้จักรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดไม่ต้องไปหวังลมๆแล้งๆเพราะว่าตอนนี้เราทำอะไรก็ไม่ได้เพราะโคมันไล่ขวิดกระทบเศรษฐกิจเมื่อมันกระทบเศรษฐกิจเราก็เป็นเศรษฐีไม่ได้ก็คือเอาให้สบายสบายอยู่กันสบายสบายเหมือนกับโลกในอดีตปู่ย่าตายายของเราไม่ร่ำรวยมากหรอกแต่ชีวิตอยู่เป็นสุขเพราะอยู่กับลูกกับหลานอยู่กันอย่างสุขสบายอยู่กันไม่เดือดร้อนแล้วก็มีความรักใคร่กันดีมีความรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันสร้างความสนิทชิดเชื้อกันอยู่ในครอบครัวปรึกษาหารือกันให้ดีที่สุดแล้วก็เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เจริญพร